ในหมู่บ้านคลองบางม่วงอันห่างไกลออกไป ไม่ไกลจากรังสิตปทุมธานี ที่โอบล้อมด้วยป่าละเมาะ และคลองน้ำที่คดเคี้ยว ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ภายใต้การดูแลของกำนันอาคม ชายวัยกลางคนผู้เคร่งขรึม และมีวิชาอาคมแก่กล้า ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของกำนันแน่ชัด รู้เพียงว่าเขาเดินทางมาจากแดนไกล และเข้ามาตั้งรกรากที่นี่เมื่อหลายปีก่อน พร้อมความรู้เรื่องไสยเวทและสมุนไพรโบราณ ชาวบ้านต่างนับถือและเกรงใจกำนันอาคม เพราะเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้นำหมู่บ้านที่ดี แต่ยังเป็นที่พึ่งยามเกิดเหตุการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติ ยิ่งกว่านั้น กำนันอาคมมีเหตุผลส่วนตัวที่ทำให้เขายึดมั่นในการปราบภูตผีปีศาจ เขาสูญเสียครอบครัวไปในเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับคุณไสยเมื่อครั้งยังเยาว์ นั่นทำให้เขาสาบานว่าจะอุทิศชีวิตเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์จากอำนาจชั่วร้าย ความสงบของคลองบางม่วงเริ่มสั่นคลอนเมื่อเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น สัตว์เลี้ยงล้มตายอย่างไร้สาเหตุ โดยเฉพาะหมูและไก่ที่ถูกควักเครื่องในไปจนหมดสิ้น ชาวบ้านเริ่มล้มป่วยด้วยอาการอ่อนเพลีย ตัวซีดเผือด และฝันร้ายถึงเงาตะคุ่มที่ตามหลอกหลอน ยิ่งนานวันเข้า อาการก็ยิ่งทรุดหนักลง จนบางรายถึงกับสิ้นใจ ท่ามกลางความหวาดกลัว ชาวบ้านเริ่มกระซิบกระซาบถึงเรื่องปอบเพลีย ปอบเพลียไม่ใช่ปอบธรรมดาที่เข้าสิงร่างและออกหากินเครื่องในสัตว์เท่านั้น แต่มันเป็นวิญญาณอาฆาตของยายเพลีย หญิงชราผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นมดและถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน เพราะความอิจฉาริษยาและคำใส่ร้ายของคนในหมู่บ้าน ยายเพลียสาบานว่า เธอจะกลับมาทวงคืนทุกสิ่ง และจะทำให้ทุกคนที่เคยเกี่ยวข้องกับความตายของเธอต้องรับผลกรรม ปอบเพลียไม่ได้กินแค่เครื่องใน แต่ยังดูดกลืนพลังชีวิตของผู้คนทำให้ร่างกายอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนสิ้นใจ กำนันอาคมรับรู้ถึงพลังงานชั่วร้ายที่แผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน เขาเริ่มสืบหาเบาะแส และพบว่าปอบเพลียไม่ได้สิงสู่ใครอย่างถาวร แต่มันจะซ่อนตัวอยู่ในป่าช้าเก่าแก่ท้ายหมู่บ้าน และจะออกอาละวาดในช่วงเวลาที่พลังงานของผู้คนอ่อนแอที่สุด ค่ำคืนหนึ่ง กำนันอาคมตัดสินใจออกไปเผชิญหน้ากับปอบเพลียตามลำพังที่ป่าช้าเก่า เขานำยันและเครื่องรางของขลังติดตัวไปเต็มพิกัด การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด กำนันอาคมต้องใช้ทั้งวิชาอาคม คาถาอาคม และสติปัญญาเพื่อรับมือกับความแค้นที่สั่งสมมานานของยายเพลีย ในจังหวะที่กำนันเกือบจะเพลี่ยงพล้ำ เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากวิญญาณของเด็กน้อยที่เคยถูกยายเพลียดูดพลังไป กำนันอาคมตระหนักว่าปอบเพลียไม่ได้มีแต่ความมุ่งร้าย แต่มีความเจ็บปวดและโดดเดี่ยวที่ต้องการการปลดปล่อย กำนันอาคมไม่ได้เลือกที่จะทำลายปอบเพลียโดยสิ้นเชิง แต่เขาเลือกที่จะสะกดวิญญาณของยายเพลียไว้ในต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กลางป่าช้า ด้วยพิธีที่ซับซ้อนและต้องใช้พลังจิตอย่างมาก เขาสื่อสารกับยายเพลีย พยายามปลอบประโลมความแค้นในใจของเธอ และมอบโอกาสให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบ แม้ปอบเพลียจะถูกสะกดไว้ หมู่บ้านคลองบางม่วงก็ไม่ได้กลับมาสงบสุขในทันที เพราะพลังงานบางอย่างของยายเพลียยังคงหลงเหลืออยู่ กำนันอาคมยังต้องคอยดูแลและเฝ้าระวังหมู่บ้านอย่างใกล้ชิด เขารู้ดีว่าความแค้นที่ฝังลึกบางครั้งก็ยากจะสลายไปโดยสมบูรณ์ และหน้าที่ของเขาก็คือการเป็นผู้พิทักษ์ที่ต้องพร้อมรับมือกับสิ่งลี้ลับที่อาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อ